มีข่าวไม่เคยหวั่น
ไม่เคยค่ะไม่ไม่ค่อย
เป็นพอยที่คุยกันไหมคะพี่เพราะว่าเหมือนแบบพอยข่าวที่เกิดขึ้นดูเหมือนเป็นหลายๆครอบครัว
จริงๆเราก็เป็นคนที่ยุ่งเรื่องคนอื่นเหมือนกันค่ะคู่เรา
เราก็ใส่ใจ
เราใส่ใจเรื่องคนอื่นเขาก็จะชอบส่งมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงเขาว่างแล้วเขาก็ชอบส่งอะไรแบบนี้ เราก็เคยคุยกันยกเป็น case scenario ว่าแบบถ้ามันเกิดขึ้นกับเราล่ะอะไรเงี้ยเขาก็ชอบพูดว่ามันไม่เกิดหรอกเพราะว่าเราเราไม่ใช่คนที่จะไม่คุยกันถ้ามันจะเกิดมันก็คงเกิดในลักษณะที่เรานั่งคุยกันแล้วก็แล้วก็จบกันแล้วก็แยกย้ายกันไม่น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่โลกใบที่หนึ่งโลกใบที่สองหรือจะมีหลายๆใบอะไรเงี้ยมันไม่น่าเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ชอบตรงที่พี่ตุลเป็นคนส่งให้
สุดๆไปเลยทุกเรื่อง โหนกระแสคือตุลยเทพนั่งดูค่ะ
ส่งก่อนพี่
ส่งตลอดส่งตลอดใช่ค่ะ
นี่คือแฟนพันธุ์แท้ของพี่หนุ่มกรรชัยแน่
สุดยอดค่ะ FC สุดๆไปเลย
เอออาจจะไม่ได้อยากไปออก
ไม่ไม่ไม่ออกดีกว่าไม่ออกดีกว่า
มีไหมมีไหม
ไม่ออกดีกว่าขอเป็นผู้ชมดีกว่า ค่ะ